ฮัลโหล สวัสดีนะ เราเอง ฮัลโหล สวัสดีนะ อยู่กับ BD Jester อยู่กับเกม The Room อืม The Room ไปเล่นกันเลยดีกว่า จริงแล้วคลิปนี้ก็จะอัดตั้งนานๆละ แต่พอดีเป็นร้อนในอ่ะ อืม ก็เลยเพิ่งจะมาอัดวันนี้ <laughs> ก็เพิ่งหายหายมาแบบแบบ เกมก็เป็นเกมแนว puzzle อืม แต่งงตรงชื่อเกมด้วย เป็นอะไรอะ The Room น่าจะเปิดประตูกลับมาเปิดอะไร เปิดกล่อง อ่า เกมนี้ก็เล่นมาแล้วนิดนึง มีในในโทรศัพท์อะไรด้วย ไม่ใช่ดิ iPad เออ เออ ไม่แปล ไม่สนใจ เก็บกุญแจ เออ หมุน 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 อ้าว หมุนไม่เปิดเลยวะอ๋อเหี้ยหมุนให้ตรง กูก็หมุนตั้งนาน เออ นี่มีระบบอย่างนี้ด้วย เออ ดี <laughs> อะไร เป็นอะไรก็ไม่รู้ ได้กุญแจมาก็ต้องเอามา อ้าว กุญแจ ไม่มีอะไร เอ เอ มันกล่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เอ้า กดอะไรไม่ได้เลย อ้าว กดอะไรไม่ได้เลย จะ อะไรวะ ให้กูทำอะไรอ่ะ อยู่ด้านบนยังมีอะไรอีกวะ Free me and อะไร Give me อะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไร เฮ้ย เชี่ย มันต้องเปิดฝั่งนี้ก่อนดิ ดูดีอ่านี่กดได้ละเฮียตั้งนานอ่ะ อะไรวะ <laughs> รูอะไรวะเนี่ยเอ้ย เฮียกดมากูก็งงเลย เฮีย คืออะไร เฮียทำอะไรไม่ได้เลย นั่นกดได้แล้วทำไมเมื่อกี้กดไม่ได้เราเออไอ้เฮียเอ้ยกดนั่น นี่กุญแจเมื่อกี้ไงสัตว์ใช่เลย อ่าคลิกกุญแจ อืมมันก็จะมีเนี่ย <laughs> แบบถ้ากุญแจบ้านกูเป็นอย่างนี้นะแบบกูนั่นตายเลยแบบโอ้ <laughs> เอาออกไปก่อนไปดูรูกุญแจ แล้วอะไรเนี่ย กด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 เอากดไม่ได้ <laughs> เหี้ย ดูรูกุญแจกัน เป็นอย่างนี้ เออเออถูกแล้วเอ้า เฮ้ย ดีดี น่า น่า มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ ไอ้เหี้ย อืม อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็เปิดเมื่อกี้นี่หว่าเปิดเอากุญแจ แล้วเนี่ยมันน่าจะกดได้เหมือนกัน ทำไมกดไม่ได้วะ อ้าวอะไร แน่ ใช่ป่าวะ ได้ป่าวะ เฮ้ยได้ด้วย คืออะไรอ่ะ ไม้กางเขนเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเฮียเห็นไอ้ตรงแฉกๆแล้วรู้เลยเฮีย ไม่นึกเฮีย แม่งเอามาไขได้ด้วย ฮะ เย็ดเค ไอ้สัส โอ้ อะไรวะเนี่ย มึงมาทำอะไรประติมากรรมอะไรตรงนี้ โอ้ มึงโหดมากขอบอกเฮียอะไรวะ มันต้องให้เรียงรายแน่ๆเลย นั่น นั่น เปิดแล้ว เปิดดิ ไอ้สัตว์ยังมีกล่องนั่นไหน เปิดชั้นแรก เออ เออ อ่า ทำแบบเปิด เปิดได้ชั้นหนึ่งก็จะตัด ตัด part ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค บาย